สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 1-15 กรกฎาคมของชาวราศีกันย์ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกันย์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีกันย์ว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าปากเปียกปากแฉะคนคนนี้มากๆเลย แล้วก็พยายาม ควบคุมพฤติกรรม <laughs> ควบคุมนิสัยที่ไม่ดีของเขา เพราะคุณเองก็รู้สึกว่าถ้าเกิดจะอยากให้ความรักเนี้ยไปต่อได้นานๆมันก็ต้องแบบว่า คอยดูคอยประคับประคองเขาอะไม่ให้เขาทำตัวนอกลู่นอกทางหรือทำตัวไม่ดี ซึ่ง ในอดีตที่ผ่านมาคุณก็ทำได้ในระดับหนึ่งแหละ ก็ทำได้เป็นที่น่าพึงพอใจคุณในระดับหนึ่ง แต่แม้ว่าบางครั้งบางจังหวะเขาจะทำตัวไม่ดีค่อนข้างเยอะบ้างก็ตามที แต่ช่วงปัจจุบันแล้วเนาะ30 มิถุนายนเป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันเนี่ยช่วงนี้คุณเองก็รู้สึกว่า ผ่อนปรนเขาบ้างในบางส่วน เพราะคุณรู้สึกว่าถ้าเกิดไปสั่งเขามากเกินเนี่ยเขาจะค่อนข้าง ไปกดดันนะ ฉะนั้นคุณเองก็รู้สึกว่ายอมหลับตาข้างหนึ่งก็ได้อะช่วงนี้จะทำตัวไม่ดีทำตัวนิสัยแย่ก็เรื่องของเธอไปแล้วกัน ฉันก็หลับตาข้างหนึ่งเธอทำก็เรื่องของเธอแล้วกันแต่เพียงแต่ว่าก็อย่าให้มันเกินล้ำเส้นไปนะ ซึ่งนี่ช่วงนี้เขาเองก็รู้สึกว่า เขาไม่ได้มองว่าคุณทำไมดูใจดีนะ <laughs> คุณเขามองว่าเอ๊ะคุณมาไม้ไหน คุณมีแผนการอะไรหรือเปล่าทำไมดูรู้สึกช่วงนี้ใจดีไม่ว่าในสิ่งที่เคยว่าเขา ฉะนั้นเขาเองมีความวิตกกังวลหรือความกลัวคุณเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันในช่วงนี้เนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะ ว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับคือคุณเองอ่ะก็อยาก เหมือนว่าช่วงนี้คุณมองว่าเขาทำตัวน่ารักขึ้นก็ยังรู้สึกไม่อยากไปเข้มงวดหรือทำไปจู้จี้จุกจิกอะไรมากเกินนะแต่เพียงแต่ว่า ก็ไม่อยากปล่อยจนเกินไปด้วยเหมือนกันฉะนั้นช่วงนี้ก็เหมือนการพิสูจน์ใจของคุณด้วยเหมือนกันว่า เนี่ยให้เท่านี้นะดูซิเขาจะทำได้หรือเปล่าอ่ะคุณทำตัวเฉยๆได้แค่นี้นะแต่อย่าเกินนี้นะคุณจะทำได้หรือเปล่ามันก็เป็นการพิสูจน์ใจของคุณด้วยเหมือนกันอย่างหนึ่งเนาะแต่เขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกว่าคุณค่อนข้าง control เขามากๆเลยแล้วก็รู้แหละว่าเขาก็รู้อย่างหนึ่งว่าเขาเองก็สร้างปัญหาให้คุณค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้เขาเองก็อยากให้คุณเชื่อใจเขาอย่าหวาดระแวงเขาที่บางครั้งบางจังหวะเนี่ยเขาจะทำตัวไม่ดีทำตัวเจ้าชู้หรือทำตัวไม่ดีบ้างในบางเรื่องเนี่ยก็อยากเขาก็มองว่าคุณค่อนข้างเป็นตัวหลักอะนะก็ไม่ได้จะทอดทิ้งหรือว่าไม่ได้เห็นหัวคุณเกิดขึ้นนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เอามาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่1-7 กรกฎาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่8-15 กรกฎาคมนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีกันย์บางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู 1-7 กรกฎาคมก่อนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยชาวกันย์ ช่วงนี้ชาวกันย์รู้สึกค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยในพฤติกรรมของเขาเหนื่อยใน คนคนนี้สร้างเรื่องสร้างราวคือปล่อยไปแป๊บนึงก็สร้างเรื่องสร้างประเด็นขึ้นมาอีกแล้วแล้วเรื่องประเด็นเรื่องหรือประเด็นเนี้ยก็มาถึงหูคุณเกิดขึ้นโดยทางใดทางหนึ่งซึ่งคุณเองก็ไม่ค่อยอยากว่าเขาเท่าไหร่ช่วงนี้ก็รู้สึกปล่อยไว้แล้วกันอะ ช่วงนี้เขาจะทำตัวไม่ดีพฤติกรรมอะไรไม่ดีมาแล้วเรื่องมาถึงคุณอะปล่อยไปแล้วกันช่วงนี้ไม่อยากว่าอะไรมากเพราะว่าช่วงนี้ถ้าคุณว่าไปช่วงนี้คุณมองว่าเขาค่อนข้างมีความเครียดความเศร้าอยู่ถ้าไปว่าหรือไป เข้มงวดมากเกินเนี่ยเขาจะค่อนข้าง ดูน่าสงสารจนเกินไปนะครับซึ่งช่วงนี้เองเขาเองเนี่ยนะช่วงนี้เขาเองก็ไม่ตั้งใจจะทำตัวผิดพลาดหรือทำตัวไม่ดีหรอกเนาะเพียงแต่ว่ามันเป็นความผิดพลาดหรือพลาดพลั้งเขาเกิดขึ้นนะครับพอช่วงนี้คุณไม่ค่อยว่าอะไรเขาก็แอบดีใจลึกๆเหมือนกันเนาะ แล้วก็ระหว่างวันที่8ถึง15 กรกฎาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ8ถึง15 กรกฎาคมช่วงนี้คุณเองก็จะตามดูเขาไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างซึ่งช่วงนี้เขาเองพอ ปีกกล้าขาแข็งขึ้นก็จะทำตัวไม่ค่อยเห็นหัวคุณเกิดขึ้นด้วยหรือทำตัวไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยเชื่อฟังคุณเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันซึ่งคุณก็ไม่ค่อยอยากไปเถียงหรือทะเลาะอะไรช่วงนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทะเลาะค่อนข้างเยอะแล้วไม่เข้าใจค่อนข้างเยอะแล้วช่วงนี้คุณก็เองก็ยังอยากรักษาบรรยากาศหรือไม่อยากให้มีเรื่องทะเลาะวุ่นวายระหว่างความสัมพันธ์คุณเองจะปล่อยวางเหมือนกันช่วงนี้เขาจะทำตัว เหมือนเด็กๆนิดนึงในช่วงนี้แต่เพียงแต่ว่าก็ไม่ได้ทำตัวเสียจนเกินไปเพราะเขาเองก็ รักษาน้ำใจคุณอยู่ว่าถ้าเกิดทำตัวแย่ไปเดี๋ยวคุณเสียใจเขาก็ไม่ทำเขาจะทำตัวแค่เอาแต่ใจบ้างทำตัวไม่ค่อยดีนิดๆหน่อยๆบ้างมันก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกันไว้แค่นี้นะครับชาวราศีกันท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ